อ่ามื้อนี้ได้มาเล่นวัดป่ามงคลธรรมวาสครับ อัน อันท่านสจครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
หัวหน้าช่างเอื้ออาทรนะครับ มื้อนี้มา ได้ช่วงนี้มาสร้างอัน กุฏให้ ปู่ใหญ่เนาะ
ครับครับ
ปู่หลักกิติปโนครับ อัน ได้เฮ็ดจักมื้อแล้วครับท่าน
ประมาณ สิบ สิบมือยี่สิบมือนี่ละ
เออประมาณยี่สิบมื้อเนาะแต่เฮ็ดมานี่
ครับ
อันท่านกาว่า จักมื้อแล้วครับนี่ กาในใจ
ก็อีกอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง โอ้ตัวนี้ก็แล้วไปจักเปอร์เซ็นต์ฮะ
แปดสิบแล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะโอ้นะเอาทั้งหน้านี่กว้างเท่าไหร่ท่านเนี่ย
ข้างหน้ากว้าง
สี่ผมดูหน้านี่
หา
ห้าเนาะห้าเมตรเนาะ
กว้างห้าเมตร
มาทั้งยาวได้บ่เนี่ย
ยาวเจ็ดเมตร
ยาวเจ็ดเมตรโอ้ พอดีอันซ่องมองต้นไม้เนาะ โอ้เขาทาได้ละ เออคักคักคัก เขาเขาเอิ้นส่งหยังไงเนี่ย
ส่ง ธรรมดานี่ละสเปนสเปน
เออส่งธรรมดาเนาะ โอ้เอามือนี่มาเห็นงานเจ้าคนเหรอช่วง
หาคน
โอ้ข้างในหัวเนาะ
ครับ
โอ้ทางนี้สร้างแอร์ครับเนี่ย
เต็มเต็มเต็ม ตั้งแย
เออสร้างแอร์พุ่นน่ะเครื่องมือเต็มหนึ่ง ช่วงมันพักงานพอดีครับ พักกินกาแฟจักหน่อยก็ สัมภาษณ์เพิ่นครับ อืม โอ้พุ่นน่ะเครื่องมือเต็มหนึ่งครับ ลุยงานตลอดเด้ สร้างเอออาทรเฮานี่โอ้สบายครับรับงานเป็นช่วงเลยครับ ต่อเนื่องตลอดบ่มีขาด เออ เอาท่านผ้าส้มจักหน่อยนะ
ครับ
พยางทั้งหน้าพุ่น พุ่นทั้งหน้าพุ่นประตูพุ่นล่ะ โอ้คักเว้ย โหนะ ข้างในมันธรรมดาข้างในนี่ก็ได้ มีบานใหม่เนาะ
ดูปูไม่ย่างดี
เออกุดปูใหญ่เฮาครับ อยู่ไกลศาลา อยู่ไกลศาลาหลังใหญ่นี่ครับ นี่อยู่ไกล นี่ไกลศาลาหลังใหญ่พอดีเลย ประกอบกิจกรรมทางศาสนาคนก็มาพัก นี่ครับ ที่วัดป่ามงคลธรรมวาสครับ อ่า เพิ่นเพิ่นตั้งงบไปหลายปานใดฮะ ท่าน
ประมาณสองแสน
ประมาณแสนเนาะ
สองแสน
เออ เมืองนั้นในจะเข้ากันนะ อาพาดน้ำส้มด้วยท่าน โอ้ สร้างจอยธรรมดาได้นี่
ใจ
อ่าสวัสดีสร้างจอย ครับผมหัวหัวหน้าใน สร้างเศษคนสวัสดีครับสร้างเศษ
อ่าสวัสดีครับ
โอ้นั่นคือฝ่ายเฮรัญญิกการเงินได้ครับนั่น ดูแลเป็นสร้างพร้อม ต่อไฟเป็นเพื่อนแหละครับต่อไปอ่า นี่ข้างในครับมีห้องพร้อม กัน อันไม่มีห้องน้ำในตัวเลยครับเนาะ
ครับครับของน้ำ
โอ้ห้องน้ำตรงนี้เนาะ
ของเก็บของ
ห้องเก็บของ อืม
อันนี้เป็นห้องนอน
เป็นห้องพักอืมห้องนอน โอ้คักคัก ไปประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ย เพราะแต่สาบก็ลงสีเท่านั้น อันนี้ช่วงนี้สิเฮ็ดเพดานมาทันเนี่ย
ครับครับเป็นเพดาน
ใส่เพดานนำเนาะ
มีมีอีกทางหนึ่ง
โอ้เพดานบ่โอ้เพดานจะมีอีก สิสีมีสูตรหนึ่งจากสร้างพรศักดิ์จากอุดรครับ เรื่องเพดาน อืม อ่า โอ้ครับ ให้กำลังใจครับ ซอยเอื้อกันครับ เอื้ออาทรช่างเอื้ออาทรครับสจสายน้ำทีมอ่า หาท่านด้วยกันมือนี่ครับ ครบเลย หลายอย่างคนนะ เอา นี่แหละครับ ต่างเฮ็ดบุญนำ เฮ็ดบุญพร้อมแล้วก็ ฝากฝีมือไว้ ช่างเอื้ออาทรครับ ยาวทั้งหลังนะครับ มีช่องจอดรถพร้อม จอดรถ กอบรถยังพร้อม ผู้ใหญ่เฮาครับ เด้อพี่น้องเด้อ กำลังก่อสร้างอยู่ คันพี่น้องอยากร่วม สมทบในการก่อสร้างก็เชิญครับ อืม เฮ็ดบุญนำกันครับ อืม ตัวนี้ก็คืบหน้าไปเรื่อย นะครับ พอดีคนบ่มีเวียกได้มีโอกาสได้มา ติดตามนะครับ ฝีมือช่างเอื้ออาทรนะครับ มาเบิ่งการ สร้างกุฏิปู่ใหญ่ หลวงปู่บุญรักษ์กิตติวัณโณ วัดป่ามงคลวาสครับ ซอยกันเบิ่งกันแย่งครับ สถานที่พัก หลังบ่ใหญ่นะครับหลังน้อยๆ พอได้พัก อ่า เรียบง่าย แบบวัดป่านะครับ เดี๋ยวเบิ่งภาพรวม เบิ่งภาพรวมครับ อืม ฝากติดตามนะครับ ข่าวสารบ้านเฮ้านะครับ สวัสดีครับผม